ดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ แนะนำให้ท่านได้รับชมกับ Nissan March ค่ะ Nissan March ปี สองพันสิบสาม หน้า V เกียร์ธรรมดานะคะ คันเล็กๆกระทัดรัดค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ประหยัดมากๆเลยค่ะทุกท่าน ถุงลมนิรภัยคู่ มี เอ บี เอส นะคะ เลขไมล์ สองแสน กว่าโลค่ะ เครื่องแน่นๆ ช่วงล่างดี ภายในสะอาด รูปโฉมสวย ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รถอยู่แถวหนองนาคำ จังหวัดอุดรธานีนะคะ สีสันดูดีรอบคัน ภายในสะอาดค่ะ เพลงมีฟังนะคะ เล่มมีครบ ภาษี หกหก ไม่ขาดค่ะทุกท่าน เบาะหลังพับได้ด้วย กว้างขวางนะคะ ถึงแม้คันจะเล็ก แต่สมรรถนะดีเยี่ยมค่ะทุกท่าน เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์มากๆ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะต้องการสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการนัดหมายไปชมรถ ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อย ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ